ดาวอาทิตย์สถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีกรกฎ 1. เป็นคนที่มีอิทธิพล มีผู้คนให้ความเคารพนับถือ 2. เป็นคนที่พูดได้ชัดเจน ชัดแจ้ง และจะพูดน้อย 3. เป็นคนที่รอบรู้เรื่องราวเก่าแก่ของสังคมและบ้านเมืองเป็นอย่างดี 4. เป็นคนที่มีความรู้รอบด้าน 5. เป็นที่โปรดปรานของเจ้านาย บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน 6. จะประสบความสำเร็จทางด้านเกียรติยศชื่อเสียง และความมั่งคั่ง ดาวจันทร์สถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีกรกฎ 1. เป็นคนที่ชอบบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ 2. ได้รับผลดีในธุรกิจการงาน 3. ชีวิตมีความผาสุก ฐานะการเงินทรัพย์สินดี ดาวอังคารสถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีกรกฎ 1. เป็นคนเลื่อมใสในศาสนา เชื่อในเรื่องผลของบุญและกรรม 2. เป็นอภิชาติบุตรในสกุล และจะได้บุตรที่ดีสืบสกุล 3. ทำการใดๆสำเร็จผลด้วยความราบรื่น ฐานะมั่นคง ดาวพุธสถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีกรกฎ 1. การหารายได้เป็นไปไม่แน่นอน จึงทำให้การเงินไม่สมบูรณ์ แต่ก็เป็นคนเข้มแข็งในการทำมาหากิน 2. ใช้ความรู้ความสามารถของตนเป็นเครื่องยังชีพ ดาวพฤหัสสถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีกรกฎ 1. เป็นผู้ที่มีเกียรติ ได้รับความนับถือจากบุคคลทั่วไป 2. บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน แต่การได้เงินทองมานั้น ได้มาเพราะต้องใช้วิธีการพลิกไหวชั้นเชิง ดาวศุกร์สถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีกรกฎ 1. เป็นคนที่เฉลียวฉลาด ยังให้เกิดประโยชน์ในการประกอบธุรกิจ 2. มีผู้คนให้ความเชื่อถือ 3. หาเงินได้คล่อง แต่ก็เป็นเพียงผ่านมือเท่านั้น 4. ฐานะภายนอกมองดูแล้วว่าเป็นคนร่ำรวย แต่ความจริงร้อนเงินเสมอ ดาวเสาร์สถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีกรกฎ 1. การจะหารายได้ต้องเป็นไปด้วยการใช้อุบายเล่ห์เหลี่ยม แต่มักจะเก็บเงินไว้ไม่ค่อยอยู่ 2. ในครอบครัวไม่ค่อยจะประสบความผาสุก 3. ชอบเป็นคนเจ้าสำราญ ดาวราหูสถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีกรกฎ 1. ก่อให้เกิดความวิบัติแก่ทรัพย์สิน 2. ชอบทำงานหาเงินด้วยงานที่เสี่ยง 3. บางครั้งในเรื่องความวุ่นวายของการเงินทำให้ปวดสมองอย่างหนัก ก่อให้เกิดความผันผวนในครอบครัว
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ